ไก่ทอดผัดพริกน้ำปลาเมนูทำง่ายๆแซ่บๆตามไปดูกันเลยครับอันดับแรกเรามาตบกระเทียมเพื่อทำเมนูไก่ทอดผัดพริกน้ำปลาก่อนนะครับ กระเทียมแล้วก็จะตบเอาแค่แตกประมาณนี้นะครับ พริกเราก็จะตบแล้วก็สับนิดนึงนะครับ สับหยาบประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็มาดูที่ไก่ครับไก่เราจะใช้เป็นไก่บ้านหรือไก่เนื้อทั่วไปก็ได้นะครับ เราก็จะสับทั้งกระดูกเป็นชิ้นพอดีทอดนะครับขั้นตอนต่อมาปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรสครับ ตามด้วยเกลือป่นนิดหน่อยครับ ตามด้วยแป้งข้าวโพดหรือแป้งทอดกรอบครับ ขั้นตอนต่อมาคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็หมักพักไว้อย่างน้อย10 นาทีก่อนที่จะนำไปทอดนะครับ เมื่อหมักครบเวลาที่เรากำหนดแล้วนะครับเราก็มาตั้งน้ำมันให้ร้อนๆนิดนึงนะครับจากนั้นเราก็นำไก่ลงไปทอดเลยครับ เราก็จะใช้เวลาทอดไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าแก๊สของเราจะไม่แรงนะครับเราก็ทอดไปจนไก่ของเราสุกประมาณ 60% นะครับ เมื่อดูแล้วว่าไก่ของเราก็สุกประมาณ 60% แล้วนะครับเราก็ตักไก่ขึ้นพักไว้เลยนะครับ ตักออกมาพักไว้ด้านนอกเลยนะครับ วิธีนี้เหมาะกับขณะที่แก๊สไม่ค่อยแรงแก๊สใกล้จะหมดนะครับ เมื่อตักขึ้นพักไว้แล้วนะครับเราก็รอน้ำมันนะครับรอให้น้ำมันร้อนๆนะครับ เมื่อน้ำมันร้อนเต็มที่แล้วนะครับเราก็นำไก่ลงไปทอดอีกรอบนะครับและนี่คือวิธีแก้ไขนะครับเวลาเราทำเมนูทอดแล้วแก๊สของเราไม่แรงครับแก๊สเบาแก๊สไม่แรงแก๊สใกล้จะหมดนะครับถ้าเราทอดไปเรื่อยๆก็จะใช้เวลานานนะครับในการทอดกว่าที่จะกรอบนะครับ สังเกตดูนะครับแป๊บเดียวก็เหลืองกรอบแล้วนะครับ และนี่ก็คือเทคนิคง่ายๆนะครับในการทำเมนูของทอดนะครับในขณะที่แก๊สของเราเบานะครับแก๊สไม่แรงแก๊สใกล้จะหมดนะครับให้กรอบเร็วแล้วก็กรอบอร่อยนะครับแล้วเมื่อเหลืองกรอบได้ที่แล้วเราก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็มาลงมือผัดกันเลยครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนิดนึงแล้วใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะครับตามด้วยพริกกับกระเทียมที่เราเตรียมไว้ครับ จากนั้นเราก็จะคั่วพริกกับกระเทียมให้เหลืองหอมเลยนะครับ เมื่อคั่วพริกกับกระเทียมเหลืองหอมดีแล้วนะครับเราก็ราดด้วยเหล้าจีนนะครับถ้ามีก็ใส่นะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับขั้นตอนต่อมาปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรสนิดหน่อยครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ ตามด้วยน้ำปลาอย่างดีครับ จากนั้นก็เร่งไฟนิดนึงครับแล้วก็ผัดให้น้ำปลาออกกลิ่นหอมเลยนะครับ จากนั้นก็เติมด้วยน้ำซุปหรือน้ำเปล่าครับ ต่อมาเราก็มาชิมรสชาติดูนะครับรสชาติก็จะออกเค็มนิดๆคล้ายกับไก่ทอดน้ำปลานะครับ เมื่อปรุงรสชาติได้ที่แล้วนะครับเราก็ใส่ไก่ที่เราทอดพักไว้ลงไปครับ ต่อมาเราก็ผัดเลยครับโดยใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะครับ เมื่อผัดคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็เร่งไฟให้แรงๆนิดนึงนะครับ เพื่อให้ไก่ ทอด ผัดพริกน้ำปลาของเรามีกลิ่นหอมๆนะครับเราต้องเร่งไฟให้แรงในช่วงท้ายนะครับ แล้วนี่ก็ผัดได้ที่แล้วนะครับเราก็ไปจัดใส่จานเลยครับ ขณะที่จัดใส่จานนี้นะครับหอมฟุ้งมากเลยครับหอมกลิ่นพริกน้ำปลากระเทียมนะครับหอมฟุ้งมากเลยครับ เมื่อจัดใส่จานเรียบร้อยแล้วก็แต่งหน้าด้วยผักชีนิดนึงครับก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ